สวัสดีครับผมเบย์ช่อง The Bell Chanel
สวัสดีค่ะโคอี้สตาร์ควีนค่ะ
และแมนช่องคอร์ส
ชงครอส
ช่องคอร์สเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่อีกหนึ่งเกมนะครับปกติเมื่อก่อนเกมทายคำมันแต่ทายคำมันก็ยังมีนะก็ยังเล่นกันอยู่แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นพ่นแล้วมันแพ้กติกามีอยู่ว่าเราจะดูคลิปใน TikTok ใน Facebook หรือในอะไรก็ตามนะฮะแล้วถ้าคลิปไหนมันฮาเนี่ยมันก็ฮานั่นแหละแต่ว่าถ้าใครพ่นน้ำออกจากในปากขึ้นมาก่อนเราจะให้อมน้ำคนละหนึ่งคำ ถ้าใครพ่นจำนวนที่คลิปสมมติเราเล่นกัน10คลิปแมนพ่นไป8คลิปอย่างนี้แมนแพ้และบทลงโทษของวันนี้จะให้โคอี้เป็นคนเลือกจะให้โคอี้เป็นคนเลือกนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดยนี่ น้ำดื่มตรามารีวันน่าเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรนะฮะถ้าใครอยู่สมุย ถ้าใครอยู่สมุยนะครับต้องการอยากจะสั่งนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมน้ำดื่มมารีวันน่าโอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มเกมนะอย่างตอนแรกเลยเราก็ต้องอมน้ำคนละคำก่อน คลิปแรกไปแล้วคนแรก
กับเกือบตายอ่ะ
ต่อไป
ลาบูตองลาบูตองลาบูตองลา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 บูตอง มึงอย่ามันมึงอย่ามันมึงอย่ามัน
เลอไหมคะเลอไหม
โอเค
โทษโคอี้ไอ้ขอโทษ มันหยุด
โทรศัพท์ไอ้ไม่เป็นไรมันกัดน้ำอยู่
อยู่โดนไป2คลิปแล้วนะ อยู่รู้ตัวปะ
โตจนป่านนี้แล้วกินยังเลอะเทอะอยู่นะ กินให้มันค่อยๆระมัดระวัง
โอ้มื้อนี้มาเอาปลาครับมื้อนี้ ส่วนน้องก็ลงน้ำครับส่วนผมลงบ่ได้ครับ เป็นโควิดครับ มันหนาวนะครับ ก็มาเบิ่งปลาครับ
วันนี้เวลาได้เจอ แค่ลองมองในตาเขาเธอมีสายตา อยู่กับฉัน
พุ่งเลย
อืม อืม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 
อืมอืมอืม
อืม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  อืมอืม
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these niggas so bad, my spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these
อืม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 
FC จากฝรั่งดังขอนะครับ
โอ๊ยจะไปดังขอตรงไหนก็ไปเถอะ
เออ
อีดอก อีควาย ออกไปตัด
โอเค ยัง
ผ่านไปแล้วนะครับผม 10 คลิปใน EP แรกก็ผู้ถูกลงโทษในวันนี้นั่นก็คือโคอี้โคอี้แพ้2-1เอ้ยผม1แมน0โคอี้2 EP 1โคอี้แพ้นะฮะวันนี้เราก็ให้บทลงโทษเป็นยูร้องลาบูตองในคลิป
ลาบูตองลาบูตองลาบูตองลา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 บูตองมึงอย่ามั่นมึงอย่ามั่นมึงอย่ามั่นเลอไหมคะเลอไหมคะ
ไง
โอ้ยเลอจริงด้วยอ่ะ
เหม็นจังเหม็นเปรี้ยว
เหรอ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณน้ำดื่มตรามารีวันน่านะครับผมที่ให้เราดื่มแต่เราไม่ได้ใช้พ่นนะฮะเพราะว่าเสียดายของน้ำมันอร่อยมากเอาไว้เจอกันใหม่ EP 2สำหรับวันนี้ไปแล้วเบลจากช่อง The Bell Chanel โคอี้สตาร์
ควีน
แมนช่องคลอสแล้วเจอกันครับผมไป